พายุแจ้งเกิดไทยไม่รอดกระทบแน่รอบนี้หนักแน่สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับพยากรณ์อากาศกับแอดมิน รุตสิทธิคนจน คนนี้คนเดิมครับยังคงต้องติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาประจำวันและอีก7วันอย่างต่อเนื่องทั้งนี้และทั้งนั้นก่อนที่จะไปรับชมรับฟังลักษณะสภาพอากาศแอดมินจะขออนุญาตพาพ่อแม่พี่น้องมาอัปเดตข่าวสารเรื่องของพายุสุริยะที่คาดว่าจะทำให้ระบบเน็ตนะครับล่มเป็นเดือนๆจากการประกาศแจ้งเตือนจากองค์กรนาซานะครับแจ้งเตือนว่าให้ระวังเน็ตจะล่มเป็นเดือนๆจากพายุสุริยะซึ่งก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่าพายุสุริยะคืออะไรก็คือเป็นปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดจากการที่ผิวของดวงอาทิตย์ระเบิดขึ้นมาซึ่งทำให้อนุภาคประจุไฟฟ้าพุ่งออกมาเป็นจำนวนมหาศาลประจุไฟฟ้าที่พุ่งออกมานี้จะรบกวนต่อระบบการสื่อสารจะส่งผลกระทบทำให้การสื่อสารโทรคมนาคมเป็นอัมพาตเช่นทำให้เครื่องบินไม่สามารถที่จะติดต่อกับหอบังคับการบินได้โทรศัพท์มือถือนะครับจะไม่สามารถใช้งานได้รวมไปถึงดาวเทียมจะเกิดความเสียหายซึ่งอาจารย์เจตอาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ให้ข้อมูลไว้ว่าโดยปกติแล้วลมสุริยะซึ่งก็คือกระแสของรังสีคอสมิกที่ออกมาจากดวงอาทิตย์เป็นประจำอยู่แล้วจะมีวงรอบของความรุนแรงเพิ่มขึ้นในทุก 11 ปีซึ่งก็หมายความว่าจะมาครบรอบในปี 2025 นี้ประเด็นหลักๆคือเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นจากระบบของอินเทอร์เน็ตและก็ระบบไฟฟ้าอื่นๆอันเกิดเนื่องมาจากผลกระทบของลมสุริยะที่มีความรุนแรงต่อพวกดาวเทียมและระบบสายส่งไฟฟ้าทั้งนี้และทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าจะมีความรุนแรงขนาดไหนซึ่งก็ยังไม่ทราบอันเป็นแน่ชัดนะครับอาจจะไม่เป็นอะไรเลยก็ได้ถ้าหากว่าคิดในแง่ดีหรือถ้าคิดในแง่ที่แบบแย่ที่สุดเนี่ยก็อาจจะทำให้อินเทอร์เน็ตเนี่ยล่มเป็นเดือนๆลักษณะสภาพอากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้าท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าในช่วงของวันศุกร์ที่ 7 กรกฎาคมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมบริเวณทางทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยในขณะที่ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมบริเวณทางภาคอีสาน และทางภาคตะวันออก ประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณทางเวียดนามทางตอนบนและอ่าวตังเกีย จึงทำให้บริเวณทางประเทศไทยตอนบน อย่างเช่นทางภาคอีสานตอนบน หรือทางภาคเหนือยังคงมีฝนตกได้อย่างต่อเนื่อง จึงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวให้ระวังอันตรายจากปริมาณของฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมเฉียบพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้กับทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่มไว้ด้วย สำหรับบริเวณทางทะเลอันดามันตอนบนจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงได้มากกว่า 2 เมตร ทะเลอันดามันทางตอนล่าง และอ่าวไทยตอนบน มีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณทางทะเลอันดามัน และอ่าวไทยตอนบนเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองในระยะนี้ จากปัจจัยควบคุมสภาพอากาศส่งผลกระทบลักษณะสภาพอากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้าทางบริเวณทางภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง กำแพงเพชร จังหวัดตาก และทางเพชรบูรณ์ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ ชัยภูมิ มุกดาหาร อำนาจเจริญ นครราชสีมา และทางอุบลราชธานี ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี และทางราชบุรี ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ยะลา ปัตตานี และทางนราธิวาส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร และบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง คลื่นสามารถสูงได้มากกว่า 2 เมตร ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางภาคใต้ในฝั่งของตะวันตกนะครับฝั่งทะเลอันดามันจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองตรังและสตูลนะครับตั้งแต่จังหวัดระนองขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงได้มากกว่า 2 เมตรตั้งแต่จังหวัดพังงาลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรทางกรุงเทพและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจากนั้นเราจะเคลื่อนดูต่อไปตั้งแต่ช่วงเวลา 1 นาฬิกาหรือว่าตั้งแต่ช่วงเช้ามืดจนถึงช่วงเช้า 8 โมง 9 โมงเช้าของวันเสาร์ที่ 8 กรกฎาคมท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะเริ่มมีกำลังค่อนข้างแรงขึ้นเหนี่ยวนำปริมาณความชื้นเข้ามาปกคลุมทางทะเลอันดามันตอนบนจากนั้นก็จะเคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมทางทะเลอันดามันตอนล่างส่งผลทำให้บริเวณทางภาคใต้ทางภาคตะวันออกจะเริ่มมีลมกระโชกค่อนข้างแรงตั้งแต่ช่วงเช้ามืดถึงเช้าปริมาณของฝนตกเริ่มตกโปรยปลายและมีฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นรวมถึงบริเวณทางภาคเหนือและทางภาคกลางก็คือตามจังหวัดต่างๆที่เป็นจังหวัดรับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จากการเหนี่ยวนำปริมาณความชื้นของเจ้ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พาดผ่านประเทศเมียนมาและเข้าไปปกคลุมตามจังหวัดต่างๆของทางภาคเหนือส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่หรือจังหวัดตากบริเวณทางภาคกลางส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีหรือทางราชบุรีนะครับในช่วงนี้มีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรหลายท่านโดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เป็นชาวนานะครับบอกคอมเมนต์เข้ามาบอกกับแอดมินว่าแอดมินยังไม่ได้หว่านข้าวเลยฝนตกลงมาแทบทุกวันในขณะที่บางพื้นที่บอกว่ายังไม่พบปริมาณฝนเลยตั้งแต่เข้าหน้าฝนมานะครับซึ่งก็ต้องยอมรับว่านี่คือเรื่องของธรรมชาติจริงๆนะครับปริมาณของฝนตกไม่ทั่วฟ้าจริงๆนะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยคอยจับตานับตั้งแต่ช่วงวินาทีนี้เป็นต้นไปให้ดีๆนะครับแอดมินจะทำการเล่นโมเดลต่อเนื่องนะครับเลื่อนเวลาไปช่วงบ่าย ค่ำจนถึงดึกของวันเสาร์ที่ 8 กรกฎาคมท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่า ตามแบบจำลองให้ค่าสเกลปื้นสีหรือปริมาณความชื้นเข้าไปปกคลุมได้ทั่วไทยโดยมีพื้นที่เสี่ยงจากปริมาณของฝนตกและฝนตกหนักถึงหนักมากฟ้าร้องฟ้าผ่าลมกระโชกแรงโดยหากเราดูในช่วงเวลา 15 นาฬิกาของวันเสาร์ที่ 8 ปริมาณความชื้นนะครับก็จะเริ่มหลั่งไหลเข้ามาปกคลุมสร้างทำให้เกิดฟ้าครึ้มขึ้นทั่วไทยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ตั้งแต่ช่วงเวลา 12 นาฬิกาก็มีความกดอากาศต่ำหรือก็คือความร้อนนะครับจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดพอตกในช่วงบ่ายก็จะเริ่มเกิดเป็นฟ้าครึ้มตามที่แบบจำลองให้นะครับ จากนั้นนะครับพอตกในช่วงเย็น ประมาณช่วง 18 นาฬิกาท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าจะพบพื้นที่เสี่ยงครับบริเวณทางภาคกลางเป็นส่วนใหญ่นะครับส่วนมากก็ตั้งแต่จังหวัดนครสวรรค์ลงมาครับอุทัยธานีทางชัยนาทสุพรรณบุรีกาญจนบุรีทางบริเวณนครปฐมนะครับแถวปทุมธานีสมุทรปราการสมุทรสาครหรือว่าสมุทรสงครามพระนครศรีอยุธยาอ่างทองสิงห์บุรีหรือทางกรุงเทพมหานครแล้วก็เขตตามเขตปริมณฑลนะครับลงมาถึงบริเวณทางภาคใต้เช่นเพชรบุรีหรือทางประจวบคีรีขันธ์นะครับ ตามแนวด้านรับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ทางภาคใต้เช่นจังหวัดระนองพังงาหรือว่าภูเก็ตนะครับตามจังหวัดต่างๆเหล่านี้นะครับจะเป็นพื้นที่เสี่ยงในช่วงเวลา 18 นาฬิกาจากปริมาณของฝนตกและฝนตกหนักถึงหนักมากส่วนพื้นที่อื่นๆไม่ว่าจะเป็นทางภาคเหนืออีสานตะวันออกหรือทางภาคใต้ตั้งแต่ตอนกลางถึงตอนล่างนะครับจะเป็นฝนลักษณะตกกระจายตัว ฝนตกเล็กน้อยในบางช่วงเวลาก็จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากตามการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนหากเราเคลื่อนไปดูในช่วงเวลา 22 ถึง 23 นาฬิกาก็จะเน้นทางภาคอีสานเป็นส่วนใหญ่ภาคตะวันออกและทางภาคใต้ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงมาถึงบริเวณทางภาคใต้ทางตอนล่างเสี่ยงจากการที่มีปริมาณของฝนตกและฝนตกหนักถึงหนักมากครับจากนั้นเราจะเคลื่อนดูต่อไปตั้งแต่ช่วงวันที่ 9 ถึง 16 กรกฎาคมท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่ามรสุมจะมีกำลังค่อนข้างแรงอย่างต่อเนื่องเหนี่ยวนำปริมาณความชื้นเข้าปกคลุมทางทะเลอันดามันประเทศไทยและก็ทางอ่าวไทยส่งผลทำให้ในประเทศไทยของบ้านเราจะมีฝนตกดีงามเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงวันที่ 9 ถึง 16 กรกฎาคมนี้ทีนี้ครับมีสิ่งที่น่าจับตาตั้งแต่ช่วงวันที่ 17 จนถึง 22 กรกฎาคมนี้นะครับแอดมินจะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาอัปเดตอีกหนึ่งแบบจำลองนะครับโดยท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่าในช่วงของวันที่ 17 กรกฎาคมตามที่แบบจำลองให้นี้นะครับจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับเริ่มก่อตัว ทางบริเวณทางทะเลจีนใต้ทางตอนล่างจากปัจจัยดังกล่าวจะส่งผลกระทบทำให้บริเวณทางภาคใต้และก็ทางภาคตะวันออกจะมีฝนเพิ่มขึ้นแต่ในขณะเดียวกันจะส่งผลกระทบกับทางบริเวณทางภาคเหนืออีสานและภาคกลางปริมาณความชื้นที่มากับลมบนนะครับเป็นลมตะวันออกที่เหนี่ยวนำปริมาณความชื้นเข้าไปปกคลุมบริเวณดังกล่าวปริมาณความชื้นจะน้อยหรือก็คือฝนจะน้อยในขณะที่ความกดอากาศต่ำเข้าไปปกคลุมในช่วงตอนกลางวันส่งผลกระทบทำให้ตั้งแต่ช่วงวันที่ 17 จนถึงประมาณช่วงวันที่ 20 กรกฎาคมนะครับทางบริเวณทางภาคเหนืออีสานและก็ทางภาคกลางนะครับโดยเฉพาะในช่วงตอนกลางวันจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดยกเว้นทางภาคตะวันออกและก็ทางภาคใต้จะมีปริมาณของฝนเพิ่มขึ้นจากการที่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทางทะเลจีนใต้ทางตอนกลางถึงตอนล่างเหนี่ยวนำปริมาณความชื้นนะครับก็คือส่งผลทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังค่อนข้างแรงนะครับเหนี่ยวนำปริมาณความชื้นเข้าไปปกคลุมทางทะเลอันดามันพาดผ่านทางภาคใต้ลงอ่าวไทยพาดผ่านทางบริเวณทางภาคตะวันออกนะครับนี่ก็คือสาเหตุที่ทำให้ทางภาคใต้กับทางภาคตะวันออกและก็โซนทางภาคกลางทางตอนล่างเช่นกรุงเทพแล้วก็เขตตามสมุทรปราการสมุทรสาครหรือว่าสมุทรสงครามจังหวัดต่างๆที่ติดกับแนวชายฝั่งของทะเลทางอ่าวไทยจะมีปริมาณของฝนเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับโดยจะมีฝนตกหนักลมกระโชกแรงนะครับจากนั้นนะครับปริมาณความชื้นก็จะเคลื่อนตัวลงทะเลจีนใต้นะครับแล้วก็จะวนลูปเข้าไปหล่อเลี้ยงให้กับเจ้าหย่อมความกดอากาศต่ำนี้ที่จะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุจากนั้นแอดมินจะทำการเคลื่อนดูต่อไปในช่วงตั้งแต่วันที่ 21 จนถึง 22 กรกฎาคมนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่า เห็นอะไรไหมครับทางบริเวณทางอ่าวเบงกอลและทางทะเลจีนใต้นี่ก็คือเจ้าพายุในอนาคตทั้งสองลูกที่กำลังจะขนาบหรือก็คือในอนาคตจะเกิดแนวของร่องมรสุมที่จะพาดผ่านทางประเทศไทยตอนบนส่งผลทำให้ปริมาณของฝนดีงามจะเกิดขึ้นนั่นเองนะครับทางนี้และทางนั้นพ่อแม่พี่น้องก็ต้องคอยจับตากันอีกทีสำหรับเส้นทางของเจ้าพายุนะครับว่าจากการอัปเดตจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไรนะครับแอดมินขอเน้นย้ำนะครับขอให้ดูสภาพอากาศเพื่อเป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจเท่านั้นนะครับสภาพอากาศยังคงสามารถมีการเปลี่ยนแปลงได้หากนำข้อมูลใหม่มาอัปเดตแทนที่นะครับสุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันหากท่านไหนที่ฟังแล้วเห็นว่ามีประโยชน์อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วกดเลยทั้งหมดสำหรับการรายงานสภาพอากาศในคลิปนี้กับแอดมินรุตสิทธิคนจนคนนี้คนเดิมก็มีเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ